โอเคนะคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งนะครับตัวนี้จะเป็นอ่า pre cross สามทางนะครับตัวนี้ก็จะมาแจ้งลูกค้าด้วยนะครับว่า อ่า มีของแล้วนะครับมีของพร้อมส่งแล้วนะครับ นะครับ pre cross สามทางนะครับหลังจากหมดไปนานนะครับรุ่นนี้ขายดีมากนะครับนะครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับตัวนี้นะ นะครับรอบนี้ก็มีแค่สิบสองเครื่องเท่านั้นนะครับถ้าหมดก็รอประมาณสัก อ่าสิบถึงยี่สิบวันนะครับ นะครับส่วนตัวนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับครอสสี่ทางนะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวยอดฮิตก็ว่าได้นะครับสำหรับสายเครื่องไฟสายดนตรีสด อ่าอิเล็กโทรนอะไรได้หมดนะครับตัวนี้นะใช้งานได้ทุกแนวเลยนะครับเหมือนกันทุกทุกตัวเลยนะครับ pre จากผมนะครับตัวนี้จะเป็นคอสสี่ทางนะครับคอสสี่ทางนะครับตัวนี้ก็อ่า เป็นตัวที่ ยอดฮิตอย่างที่ผมบอกนะครับจริงๆมันฮิตทุกรุ่นเลยนะครับของจากผมเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับตัวนี้แยกเบสแยกกลางแยก horn แยกแหลมนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น pre บวก cross นะครับก็คือเรียกง่ายๆก็คือ pre cross สามทางนะครับ นะครับตอนนี้จะมีชื่อรุ่นแล้วนะครับเป็นรุ่น STL ขีดสองศูนย์สองหกนะครับก็คือ STL สองพันยี่สิบหกนะครับ นะครับจะได้จำกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะ นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีแยกเบสแยกกลางแยกแหลมนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสี่ทางตัวนี้จะเป็นสามทาง เล่นสองทางได้นะครับตัวนี้นะจะมีสวิตช์สองทางด้านหลังให้นะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับคลิปเก่าๆอาจจะหาไม่เจอกันแล้วนะครับ นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับอันนี้ราคาแบบโอนเงินนะครับถ้าแบบปลายทางก็ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ลูกค้าจะต้องมีมัดจำก่อนนะครับส่วนตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับราคาเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับราคาเดิมทั้งคู่เลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับ ราคานี้ก็คือแบบโอนเงินนะครับถ้าเกิดเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกชิ้นเลยแล้วก็ ลูกค้าต้องมีมัดจำก่อนนะครับที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางได้นะครับครับอย่างเช่นตัวนี้ลูกค้ามัดจำหกร้อยนะครับก็ไปเก็บปลายทาง สี่พัน นะครับเพราะว่า ค่าเครื่องมัน สี่พันห้าร้อย แล้วก็ค่าบริการเก็บปลายทางอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็น สี่พันหกร้อย บาทนะครับลูกค้ามัดจำมาหกร้อยก็ จะไปเก็บปลายทางอยู่ สี่พัน ถ้วนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็ติดต่อ ไลน์นะครับเบอร์โทรของผมได้เลยนะครับของผมไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับจะต้องซื้อขายผ่านผมคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจก่อนโอนนะครับก็แนะนำให้โทรมาก่อนนะครับโทรมาคุยกันก่อนนะครับได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ติดตามในเฟซอยู่แล้วหรือว่าในมีไลน์กันอยู่แล้วหรือเคยซื้อขายกันอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ เป็นเจ้าใหม่ๆนะครับก็ ติดต่อมาก่อนได้นะครับคุยกันก่อนนะครับใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับแล้วค่อยโอนนะครับ มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมช่างสันนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ